ถ้าจะเรียนสายนี้นะสิ่งที่ต้องมีอย่างเช่นพวกนี้ เนี่ย ที่เขานิยมท่องกันเนี่ย ตัวหน้าบวกตัวหลัง เนี่ยคือถ้ามันยกกำลังสองเนี่ยเอาปกติก่อนโทษไม่เอาสูตรอย่างนี้ดีกว่าเอาธรรมดาก่อนA คูณ B A บวก B ดีกว่า A บวก B คูณกับ A บวก B ธรรมดาเนี่ยมันคืออะไร เวลาคูณก็คูณเป็นคู่คู่รู้ใช่ไหมโจ๊กกันที่ A กำลังสองอันนี้ AB พอโจ๊กกันแบบนี้ก็จะได้ก็ทำเป็นธรรมดาก่อน เท่ากับ A กำลังสองบวก 2ab บวก b ยกกำลังสอง หรือถ้าตัวนี้เขียนให้มันง่ายขึ้นคือกำลังสองที่มันสมบูรณ์แบบคือเขาไม่ได้ใช้คำขนาดกูหรอกแต่ว่าจริงๆมันคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นแหละนะ เนี่ย เท่ากัน แต่ถ้าเป็นลบ หรือเป็นตัวนี้ตัวเดียวกันหรือเป็นตัวนี้ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันก็ได้เท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสอง นะครับสิ่งที่มันจะต่างคือตัวนี้ ลบก็ลบบวกก็บวกก็ท่องไป ส่วนใหญ่ที่เขาท่องกันเขาท่องกันแค่นี้แหละ แค่ตัวนี้ แล้วตัวเด็ดที่แม่งใช้จนถึงมหาลัยเลยจนแม่งวิศวกรรมหรืออะไรก็ตามที่มันดูแบบดูกระจอกมากแต่แม่งใช้เยอะมากคือตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ถ้าเจอสภาพแบบนี้เจอทรงแบบนี้ตอบเลยว่าอะไร a ลบ b คูณกับอะไร a บวก b เนี่ยแค่นี้นะเป็นข้อสอบยากๆหลอกคุณได้เลยเนี่ยไอ้ตัวสีแดง บางปีแม่งมาแบบนี้เว้ย9 9 9 8ถามว่าคูณกับ1 0 0 0 2ได้เท่าไหร่ จริงๆถ้าดูเนี่ย ตายเลยนึกออกป่ะ ตายเลยตายไปข้างหนึ่งคือมันก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกันแต่มันเยอะผมเสียเวลามากมันมองตัวนี้เป็นอะไร10,000ลบกับอะไร10,000ลบกับ2แต่อันนี้มันมองเป็นอะไร10,000บวกกับอะไรมึงเทียบกับตัวนี้ดิ เนี่ยดูดิ10,000บวกอะไร บวก2แล้วมึงเห็นไหมว่ามันเท่ากันเนี่ย ทรงเดียวกันเลยเนี่ยคล้ายๆกันเลยเห็นป่ะมึงเห็นโจทย์นี้ป่ะ แล้วพอมันเท่ากันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่ทำต่อก็เลยบอกไอ้เหี้ยมันคือนี่นี่หว่า มันคือ10,000ยกกำลังสองเนี่ย ลบกับอะไร พูดง่ายๆมันก็คือนี่1 2 3 4 5 6 7 8ลูกน้ำไว้หน่อยเดี๋ยวงงลบกับอะไรลบกับ4เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร9 9 9 9 9 9 9 6เนี่ยคือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ แต่ถามว่าจะถามไปทำไมกูก็ไม่รู้หรอกแต่มันถามเพื่อให้คุณใช้สูตรนี้ ใช่ไหม อ่ะเริ่มต้นโจทย์ว่าไงเริ่มต้นโจทย์มาเอาก่อนสีเขียวไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเจอแบบนี้เลยครับอ่ะโจทย์เขาว่ามาay บวก 2b กำลังสองเท่ากับ 2a กำลังสองบวก bx แล้วก็อันนี้คือสมการที่หนึ่งนะครับ ใส่ไป 2x เท่ากับ3y บวก b เป็นสมการที่สองนะครับนี่ครูขออนุญาตขยับนิดนึงอึ๊บ โอเค อ่ะ นะ
3B บวกเอ้ย y บวก 3B
เห็นไหมปากบางอย่าง เออ อ่า อ่ะแล้วไงต่อจ๊ะ แล้วมันจะไปต่อยังไงอ่ะคือเนี่ยไอ้ x y เนี่ยมันจะไปยังไงวะเนี่ยนะ กำจัดตัวแปรอะไรดี เริ่มต้น อยากกำจัดตัว y คืออย่างนี้ คือเวลามันเหลือตอนนี้เราต้องการหาว่า x คืออะไรไม่รู้ y คืออะไรไม่รู้แล้วจับมันมาทำไมกัน คูณกันถูกป่ะ ทีนี้ เราก็มาดูซิx จะทำให้มันเหลือ x อย่างเดียวนี่มันทำยังไงวะ หนึ่งเราต้องเรียนเล็งตัวนี้เลยเห็น y ป่ะ เห็น y ตัวนี้ป่ะ เกือบคล้ายนะ ถ้าทำให้ y ในวงกลมสีแดงมันเข้ากันได้เนี่ยแล้วเราจับสมการบนกับสมการล่างเนี่ยมา อัดลงมาเข้าหากัน มันจะกำจัดตัวแปร y ได้ ลองดูก่อนนะครับ วิธีการทำค่อยๆไปค่อยๆไป ไปช้าๆนะโอเคนะ ช้าๆนะ เอา a มาช้าไหม ช้าไปไหม ไม่ตลกแล้วอาจารย์นะเอา a คูณไป กลับไปบ้านบอกแม่ แม่งสอนอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องเนี่ยขำอย่างเดียวเลยอ่ะคูณไปเลยคูณสมการที่สองไปได้เท่าไหร่ลูก อ้าวเดี๋ยวให้สีมันคล้ายๆกันหน่อย ขำ เฮ้ยจะขำอย่างนี้ครูขำไปด้วยเฮ้ย 2ax กับ ay บวก 3ab ba อะไรก็ได้เอาว่าไปทีนี้ก็จะเห็นว่าตัวนี้เหมือนกันแล้วลูกนะเหมือนกันแล้ว เฮ้ย เหมือนกันแล้วนี่หว่าถูกป่ะนะครับก็เหมือนกันอย่างนี้ปุ๊บนะนักเรียน เนี่ย ถ้าเหมือนกันอย่างนี้ปุ๊บนะคุณเห็นสองสมการนี้ป่ะ จับสองสมการนี้มาเท่ากัน พอจับสองสมการนี้มาเท่ากันปุ๊บ เห็น movement มันนะพอจับสองสมการนี้มาเท่ากันปุ๊บจะเกิดสิ่งนี้เดี๋ยวเอาคืนที่ก่อน อ้าวชิบหายละ โอ้ ปวดกระบาลจริงเลย อ้าวโดนอีก อะไรวะเนี่ย สตีฟจ็อบบอกกูทำดีมึงก็ใช้ไม่เป็น ขำ เอามาดูนะครับ จับสองตัวนี้เท่ากัน พอเท่ากันปุ๊บจะเกิดปรากฏการณ์นี้ลูกดูนะค่อยๆไปนะ ay ay บวก 2b กำลังสองเว้นที่ไว้หน่อยนึงเว้นที่ไว้หน่อยนึง 2a กำลังสองบวก bx มันจับเท่ากันกับตัวนี้เนี่ย ก็หมายความจากตัวนี้ดินะ มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีข่าวแล้วมันจะมีข่าวครูยิงกราดนักเรียนนึกออกปะ2ax จัดไป บวก ay บวก 3ab มันดูยาวแล้วเรียนแต่ตัวที่มันเหมือนกันคือตัวนี้ลูกนี่ มันสามารถหักออกไปได้เลยทำให้สมการนี้เหลือแต่ตัว x เท่านั้น เห็นยัง มันทันไหมเนี่ย พื้นฐานของกฎการตัดออกในวิชาคณิตศาสตร์ว่าไง มีตัวอะไรก็ไม่รู้ สมมติ นั่นเป็นภาษาไทยเอง ไม่กลัวเขียนแล้วไม่เหมือนเดิม อะไรเนี่ย7บวกคุณดูครับในกฎการตัดออกเนี่ยถ้าสองฝั่งเท่ากันคุณสามารถตัดตัวแปรไหนไปได้ ตัวแปรนี้ใช่ป่ะ ถูกไหม คือถ้าในหลักมาปกติในการทำงานของเราก็คือเราบอกว่าอ๋ออาจารย์ก็ย้ายตัวนี้มาลบอะไรถ้าเป็นภาษาเด็กๆก็คุยกันก็บอกว่า อาจารย์ครับมันก็คือย้ายตัวเนี้ย ย้ายฝั่งมาเนี่ย อยู่เนี้ยแล้วก็มันก็มาทำอะไรกัน ลบกันใช่มันก็คือหายไปแต่ถ้าใช้หลักการตัดออกคือยกทิ้งไปเลยนักเรียน คือถ้ามองกันทำงานกันเร็วๆนะ ยกสิ่งนี้ทิ้งไปเลยยกทิ้งไปเลย ใช่ป่ะ นะครับนี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวทางบ้านดูงงอีก ทางบ้านบอกไม่คุ้มค่าเน็ตเลยจ้าวันนี้ นะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้หายไปเลยครับตัวสีน้ำเงินที่เราเห็นเพราะฉะนั้นมันก็เหลือแค่สมการคืออะไรครับ มีตัวอะไรตัดไปอีกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วเนาะอ่ะย้ายข้างมาดีๆนะครับ
ครูครับ
ครับ
ขอบรรทัดนี้ใหม่ได้ไหมครับ
ตรงไหนนะ
บรรทัดใหม่ครับบรรทัดที่1 2 3 4ครับ
อ๋อโอเค บรรทัดนี้เนี่ย อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนติด y อีกอะไรวะเนี่ย กูเอามือบังไว้ก่อนไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม มันไม่มีไอคอนมือว่ะนี่อีนี่มาจากโจทย์ อันนี้โจทย์เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แกล้งจริงบางทีมันนะเอาโจทย์ ทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไร ประเด็นคือเราจะอะไร กำจัดอะไร
Y
กำจัดตัวแปร y ใช่ ไม่ได้ขำ กำจัดตัวแปร y โดยการทำให้ตัวแปรมันเป็นไงกัน
ก็คือกัน
เฮ้ย
เข้ากัน
โทษนะเราชื่ออะไรอ่ะเสื้อสีน้ำเงินอ่ะ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร ฮะ
ชินครับ
ฮะ
ชื่อชินครับ
ชิน
ครับ ชิน
ชิน
ครับ
จะถามว่าตาเนี่ยเคยเปียกน้ำออกมาคิ้วขนาดเนี้ย สงสัย ฝนตกมาไม่มีโดนตาเลยกู แต่คิ้วสวยว่ะ ไอ้ผมเป็นคนชอบคนคิ้วเข้ม ดูก็เดี๋ยวดูแบบนะ ตกมาฝนไม่มีเปียก ทำเป็นเล่นมาเนี่ยเดินตากฝนนี่ไม่ต้องไม่มีน้ำเข้าตานะแบบคิ้วก็จะคันหมด ตาเหี่ยวเลยตาเหี่ยวนะครับ ไม่ได้บูลลี่นะมันผมชอบคนคิ้วเข้มจริงมันดูแบบเราไม่มีคิ้วบ้าง เราเลยชอบคนคิ้วเข้มเลยอ่ะกำจัดตัวแปร y โดยการทำให้ y สองฝั่งมันเหมือนกันทีนี้เมื่อดูจากโจทย์ครับจะเห็นว่ามันเกือบจะเหมือนกันอยู่แล้ว พอมันเกือบจะเหมือนกันอยู่แล้วคือเนี่ยแม่มันมี a ไว้ทีนี้มันขาด a ไปถูกป่ะ เราก็เลยบอกว่า งั้นคูณไป เอา a คูณสมการที่2อันนี้อาจจะใกล้ไปงงอ่ะนี่ เอา a คูณสมการที่2 a คูณเข้าไป มันเลยเกิดเป็นสมการบรรทัดที่ไอตัวเขียวๆอันล่างเนี้ยเห็นป่ะ มันเลยเกิดเป็นสมการตัวนี้ขึ้น โอเคยังพอเกิดเป็นสมการตัวนี้ปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนเนี้ย เปรียบเทียบสมการนี้ครับ จะมี ตัวสีฟ้าเหมือนกันแล้ว ถ้าเราจับสมการบนกับสมการล่างมาเท่ากันเลย ตรงนี้ขอให้เรียนมั่นใจนะการที่บอกว่าจับสองสมการนี้มาเท่ากันหรือบวกกันอะไรเนี่ย นึกภาพเวลาคุณมีขอแล้วคุณเอาอะไรมาอัดมันลงมาเนี่ย ไอตัว ay ก็ลงมาอยู่นี่ b 2b ก็อยู่นี่ ไอตัวนี้ฝั่งนี้ก็อยู่นี่ฝั่งซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับก็ไปรวมกันฝั่งขวาก็ไปรวมกันนึกออกป่ะ ลักษณะสมการมันจะเป็นสไตล์แบบนี้ครับพอจับสองสมการมาอัดรวมกันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น โอเคไหม ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ย ก็ตัวเนี้ย เห็นยังว่ามันมาจากสมการไหนเห็นป่ะ เห็นไหม จับอัดเข้าไปนะครับอัดเข้าไป นะ อัดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า ay มัน เหมือนกัน ay ก็ยกออกไป เพราะฉะนั้นสมการมันก็จะเหลือแค่นี้นักเรียนครับเดี๋ยวเราจะโยกตัวนี้มาครับ โยกตัว x กับตัว x ตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งไหนก็ได้ เราจะโยกฝั่งนี้มาตรงนี้โอเคป่ะ นะครับก็จะได้กลายเป็น 2ax นะครับ บวกกับ bx เท่ากับ 2a กำลังสอง บวก นะ บวกมันลบมา บวก 3ab บวก 2b ยกกำลังสอง นะครับ ใช้ฝั่งนี้ไป เห็นนะ เห็น movement มันนะ
ย้ายข้างไม่มีการสลับเครื่องหมาย
มีครับแต่ผมไม่ได้สลับ โอเคป่ะ
รู้เรื่อง
เนี่ย รู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่ะต่อไป ดึง x ออกจ้า ข้างในเหลืออะไร โอเคไหม ตัวนี้ เห็นอะไรป่ะเนี่ยมันเหมือนกับมันแยกตัวประกอบได้เนาะ แยกได้ป่ะ แยกได้เถอะ 2a ลบ b แล้วก็อะไร a บวก 2b นี่ ทันนะทันนะ ไอ้นี่เรา x ออกมาจากตรงนี้นะ ทันนะ ก็ถ้าขี้เกียจหารหรือจะทำเร็วๆนะครับเพราะถ้าทำช้าๆเนี่ยมันจะต้องเอาตัวนี้มาหารตัวนี้แล้วก็เป็นไง ตัวนี้กับตัวนี้เป็นไงกันไป ตัดกันไปมันก็เหลือแต่ a บวก 2b ถูกป่ะ ถูกไหม หนูตัดกันเลยก็ได้ครับตัดกันไปเลยอ่ะ ตัดกันไปเลย ตัดไป ตัดไปเพราะฉะนั้น x เท่ากับอะไรไม่น่าเชื่อนักเรียนทำมาตั้งนาน x มันหดเหลือนิดเดียว เห็นป่ะ เห็นป่ะ เริ่มเขาแล้วเพราะได้ x y ที่โจทย์เขาถามเนี่ยน่าจะได้เขาลางๆแล้วว่าว่ะแนวโน้มแม่งน่าจะง่าย นะครับ ไหนยัง อันนี้ใหญ่ไปป่ะ มีอะไรนะ มองทันป่ะลูก ทันนะ ต่อไป ทันไหมจดทันไหม สังเกตนะครับ จุดหนึ่งที่เราจะทำแบบจากความท้อความเหนื่อยมันก็เริ่มจะไปต่อได้ตรงนี้ตรงสีฟ้าเนี่ยแบบไอ้เชี่ย x มันเริ่มง่ายไว้นั่นแหละ อารมณ์มันจะทำข้อสอบจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวแบบสดชื่นแบบมันลุ้นมันมีโอกาสทำอะไรประมาณนี้ครับนะพอเสร็จปุ๊บ x คุณได้ปุ๊บเนี่ยเป็นไงก็เอา x ตรงนี้ไปแทนในไหนลูก เอา x ตัวนี้ไปแทนในไหน ในนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะ ได้ไหม
ใช่
ได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้ y ออกมาได้นะ x มาแทนในนี้นะครับ แล้วก็แทนต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ แทน x เท่ากับ ไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวแทน x ตัวเนี้ย ใน สมการ 2x เท่ากับ y บวก 3b นะครับเราจะแทนตรงนี้นะ เราจะ x มาแทนตรงนี้นะ ก็จะได้อะไรลูก โอ้โห2 a บวก 2b นะครับเท่ากับ y บวก 3b นะครับตัวสีเหลืองนี่คือตัวที่เราแทนค่าเข้าไปใหม่แล้วใช่ไหม ก็จะเห็นว่าทั้งสมการที่เหลือแต่ตัว y แล้วครับ แก้สมการเลยครับก็จะได้ ย้ายไป อันนี้เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะ 2a บวก 4b อันนี้ y ไว้ฝั่งนี้ก่อนอย่าเพิ่งขยับมันอันนี้อะไรครับลบ 3b ก็ได้เท่าไหร่ลูก y เท่ากับ 2a บวก b โอ้พระเจ้า เห็นยัง เห็นยัง x กับ y มันง่ายแล้วเห็นไหม โอ้พระเจ้า ไม่เล่นฉันไม่เล่นทั้งบ้านทั้งครอบครัว ฉันไม่เล่นเคยดูใน TikTok ป่ะ อะไรของมันวะ มันคือคำสาปออนไลน์จริงเหรอ เคยดู TikTok ไหมเนี่ย เคยไหมเคยเห็นป่ะ เอามาข้อต่อไปครับ <laughs> ไปต่อไม่ได้แล้ว จบ เคยเห็นในคอมเมนต์เนาะ ไม่เล่นทั้งฉันและครอบครัวสัตว์เลี้ยงพ่อมึงจะเล่น TikTok มึงไม่ต้องโพสก็ได้นึกออกปะ <laughs> คือเข้าใจว่าเป็นคำสาปออนไลน์แต่แบบ แล้วคำถามคือถ้าไม่เล่นแล้วมึงเปิดดูทำไม <laughs> จะเป็นทำไม คำสาปออนไลน์โอ้คิดไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นในโจทย์ถาม x คูณ y ก็คือเท่าไหร่ลูกหนูก็จับ2ตัวนี้มาคูณกันเลยนะครับ x คูณโทษอันนี้มันขยี้แล้วมันลบนี่หว่า โทษนะเปลี่ยนสีอีก ตรงนี้ใส่ไปเลยสรุปแล้ว x คูณ y มันได้เท่าไหร่ครับ นะ ก็ a บวก 2b คูณกับ 2a บวก b นะคูณกันไปก็จะได้เท่าไหร่ครับ 2a กำลังสองนั่นแหละข้อไหนตอบข้อไหนตอบข้อ4ใช่ไหม 2a กำลังสอง บวกกับ 5ab 5ab บวกกับ 2b กำลังสองตอบข้อ4ครับ ตอบข้อ4แต่ข้อนี้ได้เป็นการทำข้อสอบจริงอะนะนักเรียนถ้าเรียนทำข้อสอบข้อนี้จริงๆเนี่ย จริงๆดูแค่ตัวหลังก็พอแล้วดูแค่วงตัวหลังแค่นี้ เนี่ยแค่วงตัวหลังเนี่ยก็จะเหลือ2ช้อยแล้วเนี่ย ไม่ช้อยข้อ2ก็ข้อ4ถูกป่ะ ตัวหน้ามันเหมือนกันหมดเลยอะนะครับถ้าเรียนเวลาดูข้อสอบนักเรียนเห็นว่าตัวหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยช้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยคุณพิจารณาที่ตัวหลังก่อน มันทำให้เราตัดช้อยได้ง่ายขึ้นใช่ไหม นะครับ หรือข้อนี้ถ้าจะเอาให้ชัดเจนเนี่ยตัวกลางต่างกันหมดเลย ลบ 2ab ลบ 3ab ลบ 5ab บวก 5ab นะครับ ทีนี้มาถึงตรงกลางแต่ตรงกลางมันคำนวณยากไง แต่ตรงริมเนี่ยมันง่ายสุดวงสีแดงเนี่ยคำนวณง่ายสุดแล้ว ใช่ป่ะ นะครับ จริงๆแล้วนักเรียนบางคนบอกว่าอาจารย์อีกนิดนึงมันก็เสร็จแล้วทำไมไม่ทำให้หมดคนที่มันทำเร็วกว่านี้ก็มีจริงๆนักเรียนมันดูแค่คู่หลังเห็นปุ๊บบวก 2b กำลังสองปุ๊บมันก็จะเริ่มตัดช้อยแล้ว นะครับแต่ถ้าจริงทำไปก็นิดเดียวนะ โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ4นะครับ อ่ะ ได้เนาะ